สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแพมจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมเล่นกับเงาค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่ากิจกรรมนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้าง สิ่งที่ต้องเตรียม 1 กระดาษ 2 กรรไกร 3 เทปกาวหรือกาว 4 แกนกระดาษทิชชู่ 5 ถุงพลาสติกใส 6 หนังยาง 7 ไฟฉายค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ นำแกนกระดาษทิชชู่มาทาบบนกระดาษเพื่อวาดภาพในวงกลมค่ะ ขั้นตอนที่ 2 วาดภาพตามจินตนาการ โดยเน้นภาพที่เป็นรูปร่างชัดเจน วาดลงไปในวงกลมเลยนะคะ หลังจากที่วาดเสร็จแล้ว ใช้กรรไกรตัดกระดาษตามรูปที่วาดไว้ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เราจะมาตัดถุงพลาสติกใสนะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นำถุงมาครอบแกนกระดาษทิชชู่ แล้วรัดด้วยหนังยางค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะนำภาพที่เราตัดไว้มาติดลงในแผ่นพลาสติกใสค่ะ ถ้าเด็กๆไม่มีเทปกาวสามารถใช้กาวแปะลงไปได้เลยนะคะ เมื่อเราติดเสร็จแล้ว เตรียมไฟฉายแล้วไปสนุกกันเลยค่ะ เด็กๆลองเล่นในห้องมืดๆดูนะคะ ยิ่งจะเห็นภาพเงาได้ชัดเจนค่ะ เด็กๆ คะ หากที่บ้านของเด็กๆไม่มีแกนกระดาษทิชชู่ เราสามารถใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ที่บ้านได้นะคะ เช่น กระบอกไม้ไผ่หรือแก้วน้ำค่ะ เราลองไปหาดูนะคะว่าที่บ้านของเรานั้นมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ถ้าใครทำเสร็จแล้วเล่นแล้วถ่ายคลิปหรือรูปภาพมาฝากครูแพมด้วยนะคะ